ว้าว ถามคุณหาว่ากลับวันไหนจะได้จอง
ยังไม่ได้ห่วงนะครับรอทาง
หัว หัวอะไรใจกันแล้ว อยู่ ไทยเหมือนนะ
พอรุ่นนี้ประตูมันยังไม่ได้แก้เดี๋ยวตอนเก้าต้องระวังนิดนึงนะ
เออเออประตูเฮ้ยทุบประตูเขาด้วยแล้วประตูประตูเขาแล้วค่อยออกมา
ใช่
อ๋ออันนั้นชั้นสองก็จะมีสองฝั่ง
ใช่ครับแต่ชั้นหนึ่งก็จะเป็นฝั่งเดียว อันนี้ก็จะแค่ผ้าม่านผ้าม่านมันปิด
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง
ใช่แต่ขั้นสุดท้ายเนี่ยครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะเปิดประตูไหนให้
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
เดี๋ยวเข้าเข้าอันนี้แล้วเลี้ยวขวาไปครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง
ใช่
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถ
บริษัทชั้นหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวให้เข้าประตูรองสุดท้าย
ขบวนรถเที่ยวขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนแปดสาม
เดินเข้าไป
รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สุดปลายทางสถานีตรังครับ
พี่ปูเข้าไปเลยพี่นั่งสิบเก้า
กูละกลัว โอ้ยเดี๋ยว
พี่ปู
โทร
ไม่ลืมอะไรใช่ปะ
โทรไปหารัฐบาลเลยให้แก้ไวๆหน่อย
<laughs> อ่าเขาเขามีแผนอยู่เตรียมประมูลเตรียมอะไรแล้วล่ะครับเดี๋ยวก็ก็เดี๋ยวก็ได้เห็น
เนี่ยครับ
สถานีบ้านโป่งมาแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่
ลีนาคือเรื่องความรัก
ครับผมก็โชคดีครับ
สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ลาย ไปไหนคะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สุดปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชครับ
เกือบ
คงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ
บอกขึ้นไปเดินข้างบนครับเดี๋ยวรถออกแล้ว
ขบวนรถ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีชะอำ สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
โอ้ รถนอนแอร์สามคันเลยก็เอามาแทนรถนอนพัดลมคันหนึ่ง